สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะมาพบกับครูโบอีกเช่นเคยในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของร่างกายของเรานะคะรวมไปถึงนะคะ ร่างกายของเรานั้นมีอวัยวะที่สำคัญอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันก่อนค่ะ มาดูกันที่อาหารสารอาหารและพลังงานนะคะประเภทของสารอาหารที่พบในอาหารนะคะเราต้องการอาหารนะคะเพื่อช่วยในการดำรงชีวิตอาหารที่เรารับประทานนะคะก็จะมีอาหารที่เป็นองค์ประกอบนะคะซึ่งสารอาหารแต่ละชนิดเนี่ยได้จากอาหารที่แตกต่างกันออกไปนะคะสารอาหารนะคะก็จะมีหลักๆเลยก็คือ5หมู่นั่นก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินแล้วก็ไขมันนะคะสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะเป็นลำดับที่6นะคะนั่นก็คือน้ำนั่นเองนะคะซึ่งในร่างกายของมนุษย์เนี่ยก็จะมีน้ำในการสะสมอยู่ด้วยนะคะมาดูกันที่โปรตีนนะคะโปรตีนเนี่ยก็จะพบมากในสารอาหารจำพวกเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเมล็ดแห้งนะคะส่วนคาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะพบมากในอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลนะคะเกลือแร่นะคะก็จะพบมากในผักต่างๆนะคะส่วนวิตามินนะคะพบมากในผักและผลไม้ค่ะ ไขมันนะคะก็จะพบมากในไขมันที่ได้จากพืชและได้จากสัตว์นั่นเองค่ะ สำหรับประโยชน์ของสารอาหารนะคะสารอาหารประเภทต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์นะคะอย่างเช่นพวกโปรตีนนะคะโปรตีนเนี่ยก็จะช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อพวกเนื้อเยื่อแล้วก็กระดูกนะคะทำให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตแข็งแรงช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายทำให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะแล้วก็สามารถควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติด้วยนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะจะช่วยในการควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะคะให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆทำให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีนั่นเองค่ะ เกลือแร่นะคะก็จะช่วยในการควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะคะช่วยให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตแข็งแรงเกลือแร่ที่ร่างกายต้องการเนี่ยมีหลายชนิดมากเลยนะคะเด็กๆนั่นก็คือมีทั้งแคลเซียมนะคะฟอสฟอรัสเหล็กไอโอดีนโซเดียมนะคะแคลเซียมนะคะก็จะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรงนะคะทำให้กระดูกและฟันของเราในเวลากัดอาหารที่แข็งๆนะคะฟันก็ไม่ผุแล้วก็ไม่แตกง่ายนั่นเองนะคะส่วนฟอสฟอรัสนะคะก็จะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันเช่นเดียวกันนะคะเหล็กนะคะก็จะช่วยในการป้องกันโรคโลหิตจางนะคะ อย่างไอโอดีนก็จะช่วยป้องกันโรคคอพอกนะคะ โซเดียมก็จะช่วยในการควบคุมความสมดุลของน้ำนะคะ ภายในร่างกายแล้วก็ภายในเซลล์นะคะ ธาตุอาหารหลักถัดมานะคะ นั่นก็คือวิตามินนะคะ วิตามินเนี่ยพบได้ทั้งใน พืชนะคะ ที่เป็นผักแล้วก็ผลไม้นะคะ ซึ่งวิตามินก็จะช่วยในการควบคุมการทำงานของร่างกายนะคะ ให้เป็นปกติ ช่วยในการเสริมสร้างภูมิต้านทานของโรคต่างๆ ทำให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีนั่นเองค่ะ มาดูกันที่ตารางประโยชน์ของวิตามินชนิดต่างๆนะคะ ชนิดของวิตามินนะคะที่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ ก็จะมีวิตามิน B1 B2 แล้วก็วิตามิน C นะคะ วิตามิน B1 นะคะ อันนี้จะช่วยป้องกันโรคเหน็บชานะคะ เด็กๆเวลาที่นั่งสมาธิหรือว่านั่งในท่าเดิมๆเป็นเวลานานแล้วรู้สึกว่าเหน็บชาเราจะต้องกินอาหารที่มันมีทั้งวิตามิน B1 นะคะ ก็จะช่วยได้นะคะส่วนวิตามิน B2 ก็จะช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอกนะคะ วิตามิน C อันนี้ก็จะช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ บางทีเนี่ยเราอยู่เฉยๆ แล้วก็จะมีเลือดออกตามซอกฟันนะคะ อันนี้แสดงว่าเราขาดวิตามิน C นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกินอาหารที่มีวิตามิน C ที่สูงนะคะ อย่างเช่นพวกส้มนะคะ เลมอนพวกนี้นะคะ ก็จะช่วยในการป้องกันเลือดออกตามไรฟันนะคะ เสริมวิตามิน C เข้าไปนะคะหรือว่า ก็มีประโยชน์ทางด้านนะคะ ไม่ทำให้เรานั้นเป็นโรคและกระปิดและกระเปิดด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆนะคะสำหรับวิตามินนะคะ ที่สามารถละลายในไขมันได้ก็จะมีวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K นะคะ วิตามิน A นะคะจะช่วยในการบำรุงสายตาป้องกันโรคตาฟางนะคะ วิตามิน D ก็จะช่วยทำให้กระดูกและฟันนั้นแข็งแรง วิตามิน E ช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ ส่วนวิตามิน K อันนี้จะช่วยทำให้เลือดแข็งตัวได้ดีนั่นเองค่ะ ไขมันนะคะจะช่วยให้พลังงานและก็ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ แล้วก็ทำให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตแข็งแรง แล้วก็เป็นตัวละลายวิตามินบางชนิดด้วยนะคะ เพื่อให้ร่างกายนั้นนำวิตามินมาใช้ประโยชน์ได้มากนั่นเองค่ะ ส่วนธาตุอาหารอีกหนึ่งชนิดที่ไม่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆนั้นก็คือน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นต้องการ นะคะ ทั้งอาหารนะคะ สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คืออาหารและน้ำนะน้ำเนี่ยจะไปช่วยในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆทำให้เป็นปกตินะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ถ้าร่างกายของเรานั้นขาดน้ำเป็นเวลานานก็อาจจะทำให้เรานั้นเสียชีวิตได้นะคะลูก ซึ่งเรานั้นก็ควรดื่มน้ำอย่างน้อยเนี่ยวันละ 8 แก้วนะคะ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนั่นเองค่ะ สารอาหารแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายที่แตกต่างกันนะคะ โดยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนั้นนะคะ เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะคะ ส่วนเกลือแร่นะคะ วิตามินแล้วก็น้ำเนี่ยเป็นสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ แต่มีประโยชน์ไหม แน่นอนว่าต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ นั่นก็คือช่วยทำให้ร่างกายนั้นทำงานได้เป็นปกตินะคะ ก็คือการขับถ่ายได้เป็นปกตินะคะซึ่งนะคะอาหารทั้ง5หมู่รวมไปถึงน้ำเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงต้องทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเนี่ยอย่างน้อยวันละ8แก้วนะคะ สำหรับธงโภชนาการนะคะ ก็คือภาพจำลองนะคะ สัดส่วนอาหารที่แนะนำให้คนไทยบริโภคใน1วันนะคะโดยกำหนดเป็นภาพธงปลายแหลมนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นแนวทางการบริโภคอาหารจากมากไปน้อยนะคะ เป็นสัดส่วนกัน เด็กๆดูจากแผนภาพธงโภชนาการนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ขั้นนะคะ หรือว่า 4 ชั้น ชั้นที่1นะคะ เป็นกลุ่มข้าวแป้งนะคะ กินปริมาณมากที่สุดนะคะ ให้สารอาหารหลักก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งก็เป็นแหล่งพลังงานหลัก แล้วก็ควรเลือกชนิดที่ขัดสีน้อยนะคะ อย่างเช่นข้าวกล้องนะคะ ส่วนชั้นที่2นะคะ เป็นกลุ่มผักแล้วก็กลุ่มผลไม้นะคะ อันนี้กินปริมาณมากรองลงมานะคะ เพื่อให้ได้วิตามิน เกลือแร่และใยอาหารนะคะ ส่วนชั้นที่3นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์ ถั่วไข่ แล้วก็กลุ่มนมนะคะ ซึ่งปริมาณพอเหมาะนะคะ เพื่อได้โปรตีนคุณภาพดี เหล็กแล้วก็แคลเซียมนะคะ ส่วนชั้นที่4นะคะ ก็คือกลุ่มน้ำมัน น้ำตาล เกลือนะคะ อันนี้กินแต่น้อยนะคะ เท่าที่จำเป็นค่ะ มาดูในเรื่องของระบบย่อยอาหารกันบ้างนะคะ อาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันก็จะประกอบไปด้วยสารอาหารหลายประเภทนะคะ ซึ่งสารอาหารประเภทที่มีขนาดใหญ่ที่ร่างกายไม่สามารถที่จะดูดซึมได้นะคะ ก็จะถูกนำไปย่อยนะคะ โดยอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ จนถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ ส่วนสารอาหารประเภทเกลือแร่ วิตามิน และน้ำนะคะ ก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องย่อยนะคะ ขอโทษค่ะ จากนั้นนะคะ กระแสเลือดก็จะลำเลียงสารอาหารเหล่านี้ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ในการย่อยอาหารนะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารให้เล็กลงนะคะ แบ่งเป็น2ประเภทนะคะ นั่นก็คือการย่อยแบบเชิงกล แล้วก็การย่อยทางเคมีค่ะ มาดูการย่อยแบบเชิงกลนะคะ ก็จะเป็นการย่อยที่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดอาหารให้เล็กลงโดยการบดเคี้ยวของฟันนะคะ การบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหาร ส่วนการย่อยทางเคมีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหาร โดยมีเอนไซม์ที่เป็นน้ำย่อยนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้อาหารนั้นมีขนาดเล็กลงที่สุดนะคะ เพื่อที่ร่างกายนั้นจะได้สามารถเอาไปดูดซึมนะคะ หรือว่านำไปใช้ได้นั่นเอง สำหรับแผนภาพนี้นะคะ เป็นภาพแสดงอวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบย่อยอาหารนะคะ โดยเริ่มจากปาก หลอดอาหาร มายังกระเพาะอาหารนะคะ ลำไส้ ลำไส้ใหญ่และทวารหนักค่ะ เกลือแร่นะคะที่เราควรที่จะรู้จักนะคะ เด็กๆคะมาดูกันที่ภาพตารางดังต่อไปนี้นะคะ Ca นะคะ Ca ก็คืออะไรลูก แคลเซียมนะคะ ซึ่งประโยชน์ของแคลเซียมเนี่ยจะช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะ ช่วยในร่างกายทำงานของกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบประสาทด้วย ถ้าเราขาดแคลเซียมไปนะคะ อันนี้จะทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อนนะคะ กระดูกเปราะแล้วก็หักง่าย ฟันผุได้ง่ายๆนะคะ ถัดมาค่ะ P นะคะ P ก็คือฟอสฟอรัสนะคะ ประโยชน์ของฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะทำหน้าที่ร่วมกับแคลเซียมในการสร้างกระดูกและฟันนะคะ ถ้าเราขาดไปนะคะ ขาดฟอสฟอรัสไปเนี่ยก็จะมีอาการต่างๆนะคะ คล้ายๆกับการขาดแคลเซียมนั่นเอง ส่วน Fe นะคะก็คือเหล็กนะคะ ซึ่งประโยชน์ของเหล็กนะคะ เป็นส่วนประกอบสำคัญของพวกสารเฮโมโกลบินนะคะ ซึ่งอันนี้จะอยู่ในพวกเม็ดเลือดแดงนะคะ ถ้าเราขาดธาตุเหล็กไปนะคะ จะทำให้เป็นโรคโลหิตจางนะคะ อ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยง่ายนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะ I ก็คือไอโอดีนนะคะ ซึ่งประโยชน์ของไอโอดีนนะคะ สามารถควบคุมการเผาผลาญอาหารนะคะ ให้เกิดพลังงานนะคะ ถ้าเราขาดไอโอดีนไปนะคะ จะทำให้เรานั้นเป็นโรคคอพอกนะคะ ส่วน Na ก็คือโซเดียมนะคะ ประโยชน์ของโซเดียมอันนี้จะช่วยควบคุมความสมดุลของน้ำภายในแล้วก็ภายนอกเซลล์นะคะ แล้วก็ถ้าเราขาดโซเดียมไปนะคะ จะทำให้ร่างกายนั้นอ่อนเพลีย ความดันโลหิตก็จะต่ำนะคะ แล้วก็เป็นตะคริวได้ง่ายๆ ส่วน F นะคะก็คือฟลูออไรด์นะคะ ประโยชน์ของฟลูออไรด์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสารเคลือบฟันป้องกันฟันผุนะคะ ถ้าเราขาดไปก็อาจจะทำให้ฟันของเรานั้นผุได้นั่นเองค่ะ ในการรับประทานอาหารแต่ละมื้อนะคะเด็กๆในแต่ละมื้อเนี่ยเราควรคำนึงถึงปริมาณคุณค่าของสารอาหารที่เราจะได้รับนะคะอย่างเหมาะสมกับเพศวัยแล้วก็สภาพแวดล้อม ของแต่ละบุคคลด้วยอย่างเช่นวัยเด็กนะคะเราต้องการโปรตีนสูงกว่าปกตินะคะเพราะว่าเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโตนะคะถัดมาวัยผู้ใหญ่ค่ะจะต้องมีการควบคุมนะคะหรือว่าต้องการโปรตีนพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันสูงนะคะกว่าผู้สูงอายุนะคะเพราะว่าเป็นวัยที่ต้องใช้พลังงานในการทำงานสูง ส่วนผู้สูงอายุนะคะก็ต้องการพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันน้อยลงนะคะแต่ว่าต้องการโปรตีนวิตามินเกลือแร่เพื่อนำไปซ่อมแซมแล้วก็ชะลอความเสื่อมของร่างกายนั่นเองค่ะ และวัยสตรีมีครรภ์นะคะต้องการสารอาหารทุกประเภทนะคะ แล้วก็ต้องการสูงกว่าทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะบางส่วนจะต้องนำไปใช้เลี้ยงทารกที่อยู่ในครรภ์แล้วก็นำมาใช้ในการผลิตน้ำนมนั่นเองค่ะ มาดูข้อปฏิบัตินะคะในการรับประทานอาหารนะคะ โภชนะบัญญัตินะคะก็คือข้อแนะนำในการรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักนะคะโภชนาการก็จะมีทั้งหมด9ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับหลักโภชนะบัญญัติทั้ง9ประการนะคะ1ก็คือการกินอาหารให้ครบทั้ง5หมู่แต่ละหมู่นะคะให้หลากหลายแล้วก็หมั่นดูแลนะคะควบคุมน้ำหนักของตนเองนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นพวกข้าวนะคะกินข้าวเป็นหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งบางมื้อนะคะแล้วก็กินผักให้มากแล้วก็กินผลไม้เป็นประจำนะคะ ถัดมาก็จะเป็นพวกเนื้อปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะไข่แล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งนะคะ ต่อมาค่ะดื่มนมนะคะให้เหมาะสมตามวัยนะคะรวมไปถึงการกินอาหารที่มีไขมันนะคะแต่พอสมควร บัญญัติที่7นะคะก็คือการหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่หวานจัดแล้วก็เค็มจัดนะคะ ต่อมานะคะบัญญัติที่8ก็คือการกินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อนนะคะและบัญญัติสุดท้ายนะคะก็คืองดหรือว่าหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะคะที่มีความสำคัญนะคะเราจึงต้องมีการปฏิบัติตนแล้วก็ดูแลอวัยวะนะคะให้ทำงานเป็นปกตินะคะอย่างเช่นการรับประทานอาหารที่สะอาดนะคะในปริมาณที่เหมาะสมตรงเวลาแล้วก็ไม่รับประทานอาหารที่รสจัดนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับครูโบใหม่ในชั่วโมงหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ